สวัสดีครับ มาพบกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าแล้วครับ ครับมื้อนี้หนุ่มน้อยพาพี่พาน้องมาย่างเล่นทุ่งนาพี่น้อง เดินเล่นทุ่งนาครับ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกลิ้นครับ พี่น้องมื้อเช้าตอนเช้านี้ ฝนตกที่บ้านหนุ่มน้อยนะครับหนุ่มน้อยก็เลยพาลงมาเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกลิ้นครับ พี่น้อง บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะครับ ชมบรรยากาศหลังฝนตกลิ้นครับผม อากาศดีครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับผม ยังเป็นครึมๆมืดๆอยู่เนาะครับ เป็นครึมๆมืดๆอยู่ครับ แต่ว่าบรรยากาศดีครับผม พี่น้อง มื้อนี้หนุ่มน้อยสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งอันนี้พี่น้อง ดอกไม้ตามทุ่งนาพี่น้อง หนุ่มน้อยมาเห็น มื้อเช้าหนุ่มน้อยมาเอางัวกลับขึ้นเมือคอกเนาะครับ เอางัวลงมาผูกทุ่งนาแล้วฝนตกครับพี่น้อง ก็เลยได้มาเอางัวกลับเมือบ้านเนาะพี่น้อง กลับไปเข้าคอก กลับเมือบ้านครับ หนุ่มน้อยได้มาเห็นดอกไม้ หนุ่มน้อยเลยว่า หลังฝนตก หนุ่มน้อยสิพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งครับ เป็นตาสะออนครับ เป็นตาออนซอนครับ งามครับ เป็นดอกไม้พื้นบ้านครับ ดอกสะแบงครับสำหรับคนที่พลัดบ้านพลัดถิ่นเนาะครับ ไปอยู่ไกลถ้าได้รับชมคลิปนี้ คงจะคิดถึงบ้านล่ะครับ เห็นดอกไม้นำบ้านเฮาครับ ดอกสะแบงครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำหนุ่มน้อยครับ นี่ครับ ต้นของเพิ่นพี่น้อง ครับ ต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่ต้นสูง ต้นสะแบงต้นนี้ โอ้ยหนุ่มน้อยเกิดมาหนุ่มน้อยก็เห็นแล้วพี่น้อง หนุ่มน้อยเกิดมาหนุ่มน้อยก็ได้เห็นแล้ว อายุเพิ่นหลายปีอะเนาะครับเนาะ เดี๋ยวหนุ่มน้อย จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ อากาศดีครับพี่น้อง สบายสบายครับผม หลังฝนตกนะครับ นี่แหละครับ ฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งดอกสะแบงนำหนุ่มน้อยครับ ไปกันเลยครับ ครับ นี่คือต้นดอกสะแบงเนาะครับเบิ่งพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ครับ เพิ่นร่วง เพิ่นร่วงลง ดอกเพิ่นร่วง เต็มพื้นเลยพี่น้อง เป็นแดงๆเลยครับ นี่เด้อครับสำหรับไผที่ยังบ่ทันเคยเห็นดอกสะแบงนะครับ นี่คือดอกสะแบงเนาะครับนะเมืองพี่น้อง นี่คือความสวยงามตามท้องนานะครับ เมืองพี่น้องงามบ่พี่น้อง นี่คือดอกสะแบงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักไม่เคยเห็นนะครับ นี่เด้อครับใครที่ยังบ่เคยเห็นดอกสะแบงนะครับ นี่คือดอกสะแบงเนาะครับ ดอกเพิ่นครับ มีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ งามเด้พี่น้องเมืองใกล้ๆนี่ คือเพิ่นจะสีแดงสีชมพูนะครับ งามครับพี่น้องนี่ครับ ดอกสะแบงครับผม เก็บมาลอยเป็นมาไล่เนาะครับ แต่สมัยเด็กน้อยครับผม <laughs> แต่สมัยเด็กน้อยนะครับ หนุ่มน้อยก็เด็กบ้านๆเนาะครับ เด็กตามทุ่งไร่ทุ่งนาก็จะเล่นจะอยู่แบบนี้แหล้วพี่น้อง มีดอกไม้ก็นี่ เก็บมาร้อยเป็นมาลัยนะครับ ดอกสะแบงครับผม นี่แหละครับเขาเคยได้ยินบ่เพลงใต้ห่มสะแบงอ่ะ นี่แหละครับ ต้นสะแบงครับผม เสียงไก่ก็มีเด้อพี่น้อง ครับพาพี่พาน้องเข้ามาย่างมึงดอกสะแบงสวยๆเลยนะครับ ดอกสะแบงครับผม นี่คือดอกสะแบงนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ดอกสะแบง ดอกซาด ดอกสะแบง ดอกกระย่อมเนาะครับ ดอกพะยอมครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกสะแบงครับผม นี่ครับ ดอกเพื่อนที่อยู่บนต้นเนาะครับเนาะเสียงไก่กับขันดีดีพี่น้อง ไก่ตีพี่น้อง ไก่ตีไก่ชนครับ ขันดีครับครับพี่น้อง ดอกเพิ่นเต็มต้นเลยพี่น้อง เพิ่นร่วงลงมาเนาะครับ มึงพี่น้อง บรรยากาศรอบๆครับผม บรรยากาศรอบๆบริเวณต้นเพิ่นนะครับ จะเห็นเป็นแดงๆเบิดเลยพี่น้อง มีแต่ดอกเพิ่นนะครับ มีแต่ดอกสะแบงนะครับ ครับ มีแต่ดอกสะแบง สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม นี่ครับ ดอกสะแบงครับผม คือความสวยงาม กลางทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะครับ ตามวิถีชีวิต ชาวบ้าน ชนบทบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะครับ นี่ครับ นี่เลยครับ ดอกสะแบงครับ นี่เพิ่นจะเป็นกลีบแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นกลีบแบบนี้ครับ นี่คือดอกเพิ่นพี่น้อง มองไปทางไหนก็จะเห็นเต็มไปเบิดเลยครับ ดอกสะแบงครับผม สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับ พู้นเลยครับ มองไปไสก็จะเห็นเต็มไปเบิด มีแต่ดอกสะแบงพี่น้อง ความสวยงามกลางทุ่งนาพี่น้อง ท่ามกลางทุ่งนา หลังจากที่ฝนตกรินๆไปนะครับ ฝนตกไปครับ บรรยากาศดีมากครับผม อากาศดี บรรยากาศดีครับผม ครับ ไปครับ หนุ่มน้อยพามาเบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้อง อยู่ข้างกัน ต้นนี้กับบ่แพ้กันคือกันครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง พุ้นนะพี่น้อง ป๊าด คือมองไปละลานตาไปเบิดพี่น้อง คือมันเป็นดอกไม้ตามฤดูกาลเนาะครับ ดอกสะแบง 1 ปีออกเพียงหนึ่งครั้งครับผม ออกปีละครั้งครับผม นี่ครับเพิ่นเป็นดอก เดี๋ยวสักพักเพิ่นก็จะเป็นหน่วยนะครับ เป็นลูกแดงๆครับ เดี๋ยวตอนเพิ่นเป็นหน่วย ก็จะสวยงามครับผม เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งตอนเพิ่นเป็นหน่วยเนาะครับ เดี๋ยวเพิ่นเป็นหน่วยแดงๆเต็มต้น เดี๋ยวหนุ่มน้อยสิพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งเนาะครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเป็นดอก ดอกเพิ่นก็งามพี่น้อง ครับ ดอกเพิ่นจะมีกลิ่นอยู่นะครับ เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ หอมจางๆครับผม เป็นกลิ่นเฉพาะนะครับ กลิ่นเฉพาะของดอกสะแบงเพิ่นครับ ถ้าผู้ใดรู้จักหรือเคยดมเคยสัมผัสเคยรู้จักเพิ่นนะครับ จะรู้ครับว่าเพิ่นมีกลิ่นเฉพาะของเพิ่นครับ เพิ่นจะมีเป็นกลิ่นจางๆอยู่ครับ กลิ่นของดอกสาดดอกสะแบงเนาะครับ จะคือกันครับผม ดอกเพิ่นก็จะคล้ายๆกันนะครับ ดอกสาด ต้นสาด แต่ว่าดอกสาดจะกลีบใหญ่กว่าดอกสะแบงนะครับ ดอกเพิ่นจะเหมือนกันครับ สีสันคล้ายกันครับ แต่ว่ากลีบดอกเพิ่นจะใหญ่กว่าเนาะครับ นี่คือดอกสะแบงครับผม ดอกไม้พื้นบ้าน ดอกไม้บ้านนาเฮาเนาะครับเนาะ เบิ่งเอาเด้อครับ สำหรับคนที่อยู่ทางไกลนะครับ ที่คิดฮอดแดนดินถิ่นอีสานบ้านเฮาเนาะครับ บ้านนาเฮาครับ มาเห็นดอกสะแบงครับพี่น้อง คิดฮอดบ้านบ่ คิดฮอดนาบ่เนาะครับเนาะ ครับ ดอกเพิ่นครับ นี่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง ครับ นี่เลยครับ คือดอกสะแบงสวยๆครับ เพิ่นจะเป็นดอกเต็มต้นเลยพี่น้อง ต้นนี้ก็ต้นใหญ่คือกันเนาะครับเนาะ ต้นใหญ่เหมือนกันครับผม นี่เลยครับ ดอกสะแบงสวยๆครับผม มองไปทางใดก็เต็มไปเบิดเลยนะครับ ดอกไม้บ้านเฮาพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง ครับผม เต็มไปเบิดเลยนะครับ มีแต่ดอกสะแบงสวยๆครับพี่น้อง สวยงามอีหลีครับ หนุ่มน้อยอยากให้พี่ให้น้องเฮาได้มาเห็นนะครับ ได้มาสัมผัสบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนา มาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง ดอกสะแบงเพิ่นงามอีหลีพี่น้อง เป็นดอกไม้ที่สวยมากนะครับผม ครับ สวยมาก คิดถึงสมัยแต่คราวเป็นเด็กน้อยเนาะครับ <laughs> นี่เลยครับ ละลานตากว่าต้นก่อนครับ หนุ่มน้อยอยากให้พี่ให้น้องได้มาเห็นเด้ ได้มาสัมผัสบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาใกล้ๆ เนาะครับ มาเบิ่งใกล้ๆ ครับพี่น้อง ครับ สวยนะครับผม สวยมาก ดอกสะแบงครับพี่น้อง ครับ สำหรับไผที่บ่ทันเคยเห็นบ่ฮู้จักเนาะครับ ถ้าผ่านมาเห็นวิดีโอของหนุ่มน้อยนะครับ นี่เด้อครับ คือดอกสะแบงครับพี่น้อง ดอกสะแบงครับผม เป็นดอกไม้ตามฤดูกาลครับผม ดอกไม้ตามทุ่งนาครับผม ต้นเพิ่นก็เริ่มหายากแล้วเนาะครับ เริ่มจะดับไปนะครับ สูญพันธุ์ไปแล้วพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นโค่นเพิ่นตัดออกจากไฮ่จากนาเนาะครับ นี่ครับผม ดอกสะแบงเป็นดอกไม้ที่สวยมาก 1 ปีมีเพียงหนึ่งครั้งที่จะได้เห็นเขา ที่จะได้ชมดอกของเขานะครับผม นี่ครับ สวยมากเลยครับผม นี่ครับ สวยๆ ทั้งนั้นเลย ครับผม สำหรับคลิปพาพี่พาน้องชมบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ชมดอกสะแบงนะครับ หนุ่มน้อยขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยในการทำคลิปต่อไปแหน่เด้อครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ